ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ขอแสดงความยินดีด้วยเลยเพราะว่าคุณคือคนที่ดวงดีสุดๆเลย เป็นคนที่ดวงชะตาดีมีความโชคดีเป็นคนที่มีความดวงดีอยู่ในตัวนะจะหยิบจะจับจะทำอะไรดูมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสจะมีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเย่มีโอกาสว่าจะรวยแบบไม่รู้ตัวจะรวยแบบอยู่ๆก็รวยแบบไม่รู้เรื่องเลยนะมีโอกาสหยิบจับอะไรประสบความสำเร็จมีโอกาสคือดวงเกิดมาเพื่อจะประสบความสำเร็จดวงเกิดมาที่จะเป็นคนร่ำเป็นคนรวยดวงเกิดมาจะเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังดวงเกิดมาจะปังปุริเย่ดวงเกิดมาจะมีความรักที่ดีสมหวังดังใจทั้งนี้ทั้งนั้นไซต้องบอกเลยมันเกิดจากความมุมานะความวิริยะความอุตสาหะของคุณ ดวงชะตาของคุณเป็นคนที่ ต้องบอกเลยเป็นคนขยันหมั่นเพียรเป็นคนที่มีความมุมานะวิริยะอุตสาหะเป็นคนขยันที่จะเรียนรู้เป็นคนรักการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเสมอและความมุมานะความวิริยะความอุตสาหะของคุณความขยันหมั่นเพียรของคุณนะความจิตใจที่งดงามของคุณการเป็นคนดีของคุณที่พยายามดูแลใส่ใจคนในครอบครัวมีความกตัญญูกตเวทีของคุณนะส่งผลให้ดวงชะตาของคุณมีโอกาสร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี เป็นอภิมหาเศรษฐีเป็นอัครมหาเศรษฐีนะมีโอกาสร่ำมีโอกาสรวยมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังแล้วมีโอกาสว่าความรักก็จะปังด้วยนะจ๊ะ ได้เจอความรักที่ดีความรักที่อุดมสมบูรณ์ความรักที่เสริมดวงชะตากันและกันความรักที่สุขสมหวังดังใจโอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยโชคดีสุดๆและดวงดีสุดๆนะดวงเกิดมาที่จะมีความโชคดีหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าสู่ชีวิตเพราะการกระทำเพราะการคิดดีพูดดีทำดีของคุณนั่นแหละงานจะหลั่งไหลไหลมาเทมามีงานทำไม่ขาดสายการเงินก็หลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมามีความรักที่ดีหลั่งไหลไหลมาเข้าสู่ชีวิตค่ะ ดวงชะตาดีดวงชะตาโดดเด่นมีโอกาสว่าจะได้เป็นคนที่สำเร็จเออใครแล้วคำนายอย่าลืมคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ